พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ท่านผู้สื่อข่าวทุกท่านนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่ซัยโจ เด็นกิจะได้มีโอกาสแถลงข่าวเพราะว่าปกติ จะเป็นบริษัทที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยนิยมที่จะมีข่าว บังเอิญมีการพูดถึงกันอยู่ สี่ห้าครั้งจนทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราจำเป็นคนไทย เรา ในตอนที่ประเทศเราอยู่ในภาวะวิกฤตโควิดเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยโรงพยาบาลต่างๆไม่ถูกไม่รู้ว่าจะป้องกันอย่างไรบุคลากรทางการแพทย์ก็ลำบากใจการให้การรักษาเพราะว่าเราไม่มีความพร้อมในขณะนั้นแล้วไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั้งโลกไม่มีความพร้อมเลยเราใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์จากการประชุมกับโรงพยาบาลประมาณสิบกว่าโรงเราได้ข้อสรุปว่าเราสามารถที่จะพัฒนาระบบ Negative หรือ Positive Pressure เนี่ยเพื่อแก้ปัญหานี้ได้ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ยมันหนีไม่พ้นต้องมี center ในการรักษาซึ่งในขณะนั้นโรงพยาบาลบำราศ เป็น center เราก็มองว่ามันไม่พอ ถ้ามี center ในเมือง น่าจะดีกว่า ซึ่งโรงพยาบาลพระมงกุฎก็ติดต่อ นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ย น่าจะเสนอราคากันอยู่ที่ห้าสิบกว่าล้านนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ย ซัยโจบอกว่าลดไปครึ่งหนึ่งเราจะใช้ระบบ ระบายความร้อนด้วยอากาศจำเป็นจะต้องมีที่ระบายความร้อนอย่างตึกนี้กระจกโดยรอบ ถามว่าใช้แอร์แบบระบายความร้อนด้วยอากาศได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ไม่ใช่ตึกนี้ไม่ใช่ตึกสรรพากรเกือบจะทั้งโลกนะฮะ ถ้ากระจกล้อมรอบแบบนี้เนี่ยต้องใช้ระบบน้ำระบายอากาศผ่านตะแกรงนี้เท่านั้นนะไม่ใช่แค่ระบายออกนะคุณต้องดึงอากาศเข้าด้วยมันจึงกลายเป็นสิ่งที่ยาก มากๆกับการที่อยู่จะแก้ปัญหาความร้อนคุณจะทำยังไงที่จะดึงอากาศเข้ามาแล้วก็ดันอากาศออกไป ในพื้นที่ที่ แออัดมากไม่ได้เลยที่น่าห่วงเนี่ยก็คือพื้นที่มันแออัดมากผมเองอยากให้ดูคลิปคร่าวๆนะว่าเมื่อติดตั้งระบบนี้เข้าไปเนี่ยห้องเนี่ยอยู่ในสภาพการไม่บำรุงรักษาเนี่ยทำให้ความร้อนมันเกิดขึ้นมากกว่าปกติมันร้อนมากไอ้เบรกเกอร์ต่างที่ป้องกันตัวถ้าความร้อนมากๆเบรกเกอร์จะเย็นเป็นหัวใจสำคัญแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดระบบควบคุมออกได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาจากการบำรุงรักษาเราก็เห็นสภาพว่าคุณไม่ได้ล้างเลยทั้งตัวเย็นตัวร้อนคือคือจริงๆเนี่ยแอร์เล็กยังต้องทำมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปอย่าว่าแต่แอร์ขนาดอย่างนี้นะฮะแล้วก็ตอนที่เราเข้าไปทดสอบเราก็เช็คอุณหภูมิ ว่าตอนที่เราเคยทำได้ที่ สิบห้า ถ้าอุณหภูมิปกติในห้องที่ ยี่สิบห้า กลายเป็นว่าอุณหภูมิลมออกเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหก ลมออก ยี่สิบหก เนี่ยหมายความว่าอะไรมันจะมีความร้อนเพิ่มขึ้นในห้องจะต้องเพิ่มเป็น สามสิบถึงสามสิบสอง เพราะลมออกเนี่ยมันคืออุณหภูมิหน้าคอยเพราะฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิหน้าคอยปกติมันควรจะอยู่สัก สิบสอง หรือ สิบสี่ เต็มที่แต่ว่ามันถูกเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหก เราก็เห็นนะว่าระบบ ในการที่จะช่วยต่างๆมันลง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านประหยัดงบประมาณไป หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านนี่คิดง่ายๆว่าอยู่ ประมูลแบบคือเทคโนโลยีเก้าทนเขาเขาเก่งในด้านวิศวกรรมแต่ในนี้เนี่ยตัวเย็นรู้สึกจะ สองพัน เครื่อง สองพัน เครื่องตัวร้อนอยู่ประมาณลูกแบบเรียกว่าตั้งใจเลยว่าเราจะ save ที่สุดให้กับราชการ นั้น save งบไปหนึ่งร้อยสามสิบล้านข้อที่สองอันนี้เป็นสิ่งที่คนไม่ค่อยคิดถึงคือการทำงานเนี่ยอยู่ต้องมีการ research เรา research เราพบว่าข้าราชการเนี่ยทำงานเช้าถึงเย็นสิ่งที่ควรจะทำคือเราตัดสินใจที่จะจ่าย ค่าแรงงานเพิ่มโดยทำงานที่ตึกนี้เนี่ยตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตีห้าเพื่อที่ข้าราชการทำงานในเวลากลางวันได้เหมือนปกติแอร์ก็เย็นขึ้นเย็นขึ้นเย็นขึ้น